กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ร่วมจัดกิจกรรม รณรงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ พร้อมทั้งกระตุ้นการลดใช้พลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้ง Single Use Plastic ในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร ภายใต้แนวคิดการจัดงาน งานวันกาชาด หนึ่งร้อย ปี รื่นรมย์สุขฤดีณที่แห่งการให้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ร่วมออกร้านกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ได้ร่วมรณรงค์เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ พร้อมทั้งกระตุ้นการลดใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว Single Use Plastic จัดกิจกรรมแจกถุงผ้าเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนที่มาร่วมงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลดการใช้ถุงพลาสติกภายในงาน เชิญชวนประชาชน ผู้ประกอบการภายในงาน ลดการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง งดการใช้โฟม เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมีการคัดแยกขยะภายในงานก่อนทิ้งลงถัง ตลอด สิบ วันที่ผ่านมา ประชาชนให้ความสนใจกิจกรรมของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมเป็นจำนวนมาก